ปรบมืออุดมการณ์ เคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้หญิงให้ถอนสายบัวผู้ชายโค้งนะคะ แล้วก็เมื่อก่อนที่ เพลงสรรเสริญพระบารมีจะดังขึ้นนะคะท่านค่ะ อยากให้ท่านช่วยดูทางพี่น้องอสมเราด้วยค่ะ
แล้วอาหารกินได้ไหมคะ มีคลื่นไส้อาเจียนอะไรไหม ไม่มีเนาะ แล้วขับถ่ายเป็นยังไงบ้างคะ มีแต่แสบท้องอย่างเดียว จุก แล้วมันมีลมดันขึ้นมีเรอเปรี้ยวไหมคะ
ตอนนี้ ทุกคนพร้อมนะคะ
ครับขออนุญาตนะครับอสมฟัง เดี๋ยวผมจะสอนในท่าทำความเคารพที่ถูกต้องให้นะครับ โดยเฉพาะ ผู้หญิงนะครับท่านสุภาพสตรี ในการถอนสายบัวนะครับ เมื่อได้ยินคำบอกคำสั่งว่า ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อึ๊บ
ถอนสายบัวค่ะ แล้วเราก็จะนั่งลงเมื่อท่านประธานมาถึงแล้วค่ะ รับทราบนะคะ พี่น้องอสมของเราค่ะ ตอนนี้หมอได้ขออนุญาตซ้อมนิดนึง เพราะว่าเราเป็นคนกลุ่มใหญ่ และเป็นคนสำคัญมากของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ หรือผู้บริหารนะคะ อาจจะต้องได้ซ้อมร่วมกันนะคะ ค่ะ ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ พอได้ยินคำว่าลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีประกอบพิธีบนเวทีค่ะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ ทุกท่านลุกเลยค่ะอสมลุกเลยค่ะ อันนี้ขอซ้อมพี่น้องกันนะคะ พี่น้องเราเยอะมากนะคะอสมลุก ตอนนี้จะไม่เห็นหมอตุ๊กแต๊กจะไม่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แต่จะมีท่านประธานที่จะยืนอยู่ข้างบนเวทีที่ท่านจะเห็นนะคะก่อนเมื่อท่านประธานขึ้นไปยืนปุ๊บหมอแดกจะสั่งนะคะ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อึ๊บอสมค่ะ ผู้ชายไงคะโค้งค่ะ ผู้หญิงทำไงคะ ถอนสายบัวค่ะ เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ เมื่อตรงนี้ท่านไม่